ทดสอบเครื่อง MITSUBISHI TU43 Made in Japan กำลังรอบ 7,000 รอบต่อนาที ตัวก้านเป็นก้านดำเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งหมุนนะ หัวเกียร์อย่าเพิ่งหมุนนะหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์มิตซูแท้ ด้านข้างสีมิตซูลงเนื้อเหล็กแล้วก็ มี ฝั่งนี้ ทดสอบเร่ง ขึ้นรอบไว ตัวนี้มี อุปกรณ์แถมคือสาย MITSUBISHI แท้ เครื่องผสมน้ำมัน ถังผสมน้ำมันแล้วก็คู่มือ ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับ เรียบร้อย